このツインテールに夢と願いを込めるんだ。なびく髪に誓うように。
อ่าสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา พบกับผมนายแม่อีกรอบหนึ่งกับเครื่องบิน เอช อี ห้าหนึ่ง เอ่อ เอช อี ห้าหนึ่งซี
เออ
มาใน map เอ่อ map Ascent โหมด Realistic นะฮะ อันนี้ก็มากับเพื่อนๆของผมเองนะฮะ เอ้ยทักทายหน่อยเร็ว เร็วสวัสดี
โล
ฮัลโหล ฮัลโหล ช้ามาก
Hello world
Hi world
รีบไปเถอะสภาพไม่
ใช่ รีบไปเถอะ
น่าจะโหดอยู่
ทรหดมากเลยโคตรจะเงียบ
ศัตรูน่าเป็นรัสเซียไม่ก็อเมริกาเนี่ย
ทำไมคุณตองพูดใน stream ไม่ได้เหรอ
มันไม่รู้อ่ะมันบอกว่ามันล็อกฟีเจอร์นี้อยู่อ่ะ
กับ
ศัตรูมาแล้วสามลำข้างหน้า
ทำไมผมยังไม่เห็น
ผมเห็นผมเห็นสูง เครื่องบินปีกสองชั้นของรัสเซีย
เสียงเครื่องบินน่ารักจัง
หรือเปล่า
เสียงเครื่องบินน่ารักจัง
ของผมนี่แบบว่าโคตรอินดี้เลย เครื่องบินอะไรวะน่ะ ปีกสองชั้นและปีกชั้นเดียว เฮ้ย bomber ไม่น่ะสามลำเลยอะ
ใครมันสกาย
บอมบี้ อเมริกาป่ะ
เฮ้ย
แต่นึกว่าเป็นพี
เพื่อน
ภูมิ
คาตาลีน่าป่ะเพื่อน
พีบีวายแน่เลยอะสามลำ
คาตาลีน่าแน่เลย
พีบีวายสามลำ
ดีเพื่อน
เพื่อน รูปร่างแบบ
เล็งโดน
น่าใจอะ
นั้นใช่เลยเพื่อน
หัวติด
คาตาคาตาลีน่า ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ เอช หกเค
แต่แต่ลองยิงเข้าห้องเครื่องดูอะแล้วค่อยหนีรอบเดียวพอยิงไม่เอามา
ใช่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  มา regroup ก่อนไหม
เข้าห้องเครื่องแล้วก็หนีเลยอย่าตามมัน
มา regroup ก่อนไหม
โอเคจะตามไปขอยิงเข้ามันก่อน
ภูมิมา regroup ก่อนเร็ว
จริงด้วย bomber สามลำเลยอะ
มา regroup ก่อน
ฮะ เดี๋ยวก่อนอยากร้อนเงินร้อนเงิน
อ่าอ่าหัวร้อนหัวร้อนปล่อยคุณโอมเขาไปเรา
จะมาละ
regroup ก่อน
สามลำเลยอะ จะเลือกลำล้างหน้ากันค่อยกลับไป ร้อนเงินไงไม่มีเงินใช้
ยากจนเนอร์
เดี๋ยวจะลองเอา
เออภูมิเขามีเงินล้านหนึ่งแล้วนะ
ยาอยากจน ที่
รู้สึกภูมิจะหลุดไปอ่ะ
กล้วย
กล้วย กล้วยกล้วยตากอร่อย
คลิปนี้ อืม เงียบมาก เขาบอกโคตรจะเงียบ เพราะเสียงเครื่องบินเงียบก็เลยเงียบหมดเลย เราไต่ขึ้นไปไม่ได้เพื่อนทำไงดี
ก็หนีสิเพื่อนมันยิงเราเพื่อนยิงเราเพื่อนถึงสองมิลเพื่อนเออ
ลาก่อนเพื่อน
โอเคไหวอยู่วะ ไม่โดนไม่ได้กินข้าวหรอก
โอ้ยเราอยากยิงยังเลยอ่ะ
เออมันได้เร็ว
แต่เราไต่ขึ้นไปไม่ได้ ทำไงดี
เยี่ยมติดไฟติดติดแค่โอ้ชิบหายสิบสองมิลมันสู้แรงเลย
Hello P Shooter P Shooter เต็มเลย
เฮ้ยเพื่อนเราเจอเราเจอไอ้ พียี่หกเพื่อน
P Shooter Is a P Shooter
ยังมันให้มัน ให้มันตายเองไอ้พวก bomber มันปิดทับ
มันบินมาหาเราแล้ว
ไปไปยิง ช่างมันเพื่อนให้มันตายเอง เล่นแรงไอ้มันได้มันตายเองโง่ แรงหนึ่งมันชอบติดลงพื้นไอ้พวก bomber อะ
ช่วยด้วย
สอรี่ครับ
อื้อหือ ไปสิ
เดี๋ยวยากจัง ช่างมันละช่วยคนช่วยคนอื่นดีกว่า
ช่วยด้วย
ลงดีกว่า รับทราบเอาด้วยแล้วก่อน มีศัตรูไว้ในลำหนึ่งครับหัวพระเจ้าเนี่ย
ทำไมเครื่องช้าอย่างงี้เนี่ย
ความทำใจอ่ะขับความเร็วน้อยกว่าอีก เฮ้ยระวังไว้หลังสองลำเลยอ่ะ หมดแล้วด้วย โหรุ่นพกนี่มันยิงมันหลอยง่ายจริงเลย ไปแล้วหนึ่งลำ ตุ่มน้อยเขาใช้เทียนิดเทียน้อย
Critical speed แล้วแป๊บเดียวเอง แย่แย่แย่
กระสุนมีน้อยแล้วอ่ะร้อยร้อยนัดเอง ระวังเลยครับมือไปหาคุณอยู่
ระวังต้อง เอ๊ะ
เงียบ
อืม ไล่กันไปอย่างเงียบๆนะฮะ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย
<laughs> แบบว่าชิวแบบว่าขับได้ slow motion มาก
ขับชิวๆ
เต็งหนึ่ง
slow motion นะฮะ มาดูคุณทุ่นเขาดีกว่า
ความเร็วมา เรียบร้อยแล้ว เอ้า what the ชนเป็นไรไหมนะ
ฮะใครเป็นอะไร
ที่ไปชนมันทำไมเมื่อกี้เห็น
ฮะใครชน ไม่ขึ้น damage เลยนี่
ชนก็ทำไมเมื่อกี้
ไม่ขึ้น damage เลย
เมื่อกี้เห็นเครื่องบินโยกไปเลยอ่ะของคุณนะ
ไม่ขึ้น damage เลย โหด
ผมนี่ไงเรียบร้อยแล้ว
โหดไง
โฉดกระโดดยับฐานเมื่อกี้ โอ้โหผมจะตายแล้ว ดูยนต์เลยเมื่อกี้เล็กมากเลย ขอกลับฐานแล้วเด้อ
ปีกไม่เป็นไรเลยมันมาชนผมสองรอบอ่ะนะ
ผมงง
ปีกดำเครื่องดับ ลาก่อน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ปีกดำเครื่องดับ
กันเลย
เงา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  จุด A เนี่ยแหละศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยนี่มัน Jagdpanzer เนี่ยนะ เราเห็น Jagdpanzer ด้วย
แฮมเมอร์ เจอแต่แฮมเมอร์จอดอยู่ โน <laughs> ทำไมต้องมาดับตอนนี้เลยเครื่อง ไม่น่าเร่งมากเลย
เป็นคลิปที่เงียบมาก เงียบมากมาก
ผมนี่
เงียบจริง
ๆลงไป ลงป่าแล้ว
ไหนใครลงป่า
จอดแบบว่าโอ้โห
พอเลิกจะไม่เล่นเรเลติกประเทศนี้ละ เทียแรกอาจจะไม่เล่นละ
ตกดีอ่ะผมว่า ได้เงินเยอะดีเมื่อกี้ได้ตั้งตั้งสามพันลำหนึ่ง
ผมนี่ชนเอาชนเอา
รัสเซียไหมเยอะดีอ่ะต่อไป
เออรัสเซียก็ได้นะ
ประมาณ
เราจะเอาญี่ปุ่น tier แรกๆอ่ะ มันดี
โอ้ไม่เอาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมันเนาะมันก็พอกับ เอส อี นี่แหละญี่ปุ่น
ผู้เหลือผู้เหลือรอดคนสุดท้ายคือคุณตอง
แต่ละคน
นะจริงๆนะผู้เหลือรอดคนสุดท้ายคือคุณตอง
อ๋อบินถึกไม่ไหวแล้ว
ออกเลย เฮ้อ
ฮัลโหลได้ยินยัง
ทำไมเมื่อกี้ไม่พูด
ฮัลโหล อ้าวไม่รู้กดปุ่มไหนหาปุ่มตั้งนาน
กล้วย
อย่างเงี้ย จริงเปล่า
ฮัลโหลกดอยู่เนี่ยโอ้โหก็จะหา
เออยิงไงยิงยิง
โอ้ปรับเมาส์แล้ว ต้องปรับเป็นอะไรเนี่ย
ตกลงจะเล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นไอ้นี่เปล่า อีเวนต์อะ
อีเวนต์เนาะ
เออ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วนะครับ
มีอะไรบ้างอะอีเวนต์
โคตรจะเงียบเลยคลิปเนี้ยเงียบมาก
โอ้โหก็จะหาเจอ
เออ ขอ
เออ
อีเวนต์ไหนดีอะ
จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดี
จะหาเจอ
มีแต่ทัวร์นาเมนต์อะ
ครับ